เฮียกลัวเมียป่ะ
เอาเลย กลัวสิ
อาชีพแรกเฮียอาชีพอะไร
แบกของ จงใครควร
โอ้
หัวใจ ใครเลิกใครไอ้นี่ชุดนี้มันเป็นตัวอย่างของร้านที่อยู่ไต้หวันเราก็ไปซื้อมา
ซื้อมาขายซื้อมาขาย
ไม่ซื้อมาถ่ายรูปป้าตือมันคุยรู้เรื่องไหมวะ มึงสติมันดีไหมเนี่ย
สนับสนุนโดยตันซันซูรสใหม่ฮันนี่เลมอนเหมือนอิชิตันขวดเหลืองแต่ซ่ากว่าสมกับเป็นรสซ่าแห่งชาติ
เอาไม่ต้องสวัสดีสวัสดีอะไรอะไรไม่มีสวัสดี
ไม่มีสวัสดีเลยไม่ไม่มีอะไรเลยเฮีย
เอ่อไม่มีอะไรเลยรายการนี้
โอเค
ไม่บอกหัวข้อไม่บอกคำถามอะไรแล้วก็จะกี่
ไม่พูด
ไม่พูดอะไรได้อย่าง
ถ้าหนูถามอะไรเฮียต้องตอบทุกอย่างเฮียกลัวเมียป่ะ
เอาเลย กลัวสิตอนนี้กลัวมากเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
หุ้นผมอะมีน้อยมากในส่วนใหญ่นะนอกจากหุ้นอิชิตันอะเวลาซื้อที่ดินอะไรอย่างเงี้ยใส่ชื่ออิงกับใส่ชื่อบริษัทบริษัทนี้แม่งกูไม่มีหุ้นเลย
คือสรุปแล้วไม่มีตังค์
มีอยู่สี่แสนแล้วก็ที่เดี๋ยวจะมีเงินเดือนมาเพิ่มเลยจะบอกว่ากลัวเมียไหมอ้าวอิงมึงอย่าไล่กูออกนะอ้ำรออยู่อ้ำรออยู่ อ้ำรอ
เดี๋ยวงงสรุปแล้วมีอาชีพเป็นสามีเขาหรือมีอาชีพขอตังค์เขา
ก็สามีที่ขอตังค์ไงมันก็มีอ้ำเหมือนกันนะอ้ำหมูกระทะหน้าปากซอยอ่ะป้าอ้ำอ่ะ
<laughs> ฉันยังงงอยู่เลยว่าตกลงป้าอ้ำคือใครป้าอ้ำคือเมียเฮียคนที่สอง
ไม่มีสมมติเฉยๆป้าตือนี่ไม่รู้เรื่องว่ะ
ตอนเป็นเด็กนี่เขาบอกว่าเฮียเนี่ยไม่ยอมเรียนหนังสือขี้เกียจเรียนใช่ป่ะ
กูเรียนหนังสือไม่รู้เรื่องเลยอาศัยแอบดูคนอื่นแต่ส่วนใหญ่ตอนทำอ่ะมันมีเหตุการณ์อันหนึ่งที่ผมจำได้เลยทำให้ผมรู้สึกแบบวันนึงกูต้องมีตังค์แน่ๆคือตอนนั้นไม่มีบ้านนะแล้วแม่กำลังบอกว่าโอ้ยเดือนนี้จ่ายเงินค่าเช่าไม่มีอ่ะอาจจะต้องไปขอเจ้าของบ้านอ่ะเราจะได้นอนต่อหรือเปล่าไม่รู้อ่ะป้าตือเข้าใจไหม
ฮะ เข้าใจ
ป้าตือไม่เคยจนเนี่ยป้าตือจะเข้าใจอะไรป่ะป้าตือไม่เคยจนเนี่ยป้าตือจะเข้าใจอะไรป่ะ
อ๋อ
ดูสิดูแหวนมีสิบอัน มันแค่สมมติตั้งชื่อขึ้นมาผมเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ครับชื่อเฮงชื่อเฮงเชื่อนะ
ออกเพลงเลยมะอัลบั้มบ้านใครไม่มี
มึงแต่งมาแล้วมึงร้องเองนะกูร้องเพลงไม่พอกูร้องได้เพลงเดียวแสนรักที่เดียวกูร้องไม่ได้จงใครควร
โอ้
หัวใจ ใครเลิกใคร
เฮียอย่าร้องเลยเฮีย
ไหนกัน โอเค
ร้องเดี๋ยวหนูหลงเสน่ห์เฮีย
หนึ่ง หนึ่งเพลงท้วนฮะ
ระหว่างหมวกกับเมียเฮียจะเอาอะไร
ไปเปรียบเทียบอย่างนี้ได้ยังไงเปรียบเทียบไม่ได้ยังไงก็เมียแต่ว่าหมวกมันมีที่มาถ้าโทษหมวกผมก็โทษอุดมแต้พานิชไอ้อุดมบอกว่ามึงไม่มีเอกลักษณ์เลยกูไม่ใส่หมวกเป็นคุณตามปลอมไปแล้ว
character อ๋อ
ตอนนั้นแค่ต้องการแค่มีเอกลักษณ์นะ character แต่ตอนนี้ไม่ได้ character นี้มันหนีกว่าแขนอีกตอนเนี้ย หัวป้าเตือผู้ชายผู้หญิงหัวป้าเตือผู้ชายผู้หญิง
อ้าวคงทอมมั้ง
ไม่รู้สิ
กูชื่ออิงแล้วมึงกูชื่ออิงแล้วมึง
<laughs>
<laughs> อาชีพแรกเฮียอาชีพอะไร
แบกของ ไม่มีหน้าที่ทำอะไรนะแบกขึ้นแบกลงกูยังกดหัวหน้ากูอยู่เลย
ถ้ากดทำไมอ่ะ
คือสมมติตอนเช้าคอนเทนเนอร์มา
อ่า
ซากุระแม่งฟิล์มซากุระมันหนักไงข้างในมีเหล็กด้วยใช่ป่ะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็มาถึงป๊บแกะคอนเทนเนอร์เสร็จป๊บมันก็ให้พวกคนแบกของแบกขึ้นไปชั้นสองตอนเช้าแบกขึ้นไปเลยเก็บห้องเรียบร้อยตอนบ่ายก็ก็เปิดบิลมาสมมติจะส่งให้กอไก่ขอไข่แล้วก็แบกลง
ค่ะ แล้วมันจะให้แบกขึ้นไปทำไมอ่ะ
คันนี้กูถึงโกรธมันกูถึงโกรธมันถึงไงนี่ว่ามึงเรื่องอะไรให้กูแบกขึ้นแล้วตอนใหม่กูให้แบกลงทำไมมึงไม่ได้จะเผื่อไว้ทิ้งไว้ข้างล่างก่อนแล้วว่าเดี๋ยวตอนใหม่ก็ต้องส่งของอยู่แล้วใช่ว่าให้กูแบกขึ้นไปแล้วก็แบกลง
มันมีอาชีพหนึ่งที่เฮียไม่มีความรู้เลยแต่เฮียทำไมกล้าทำคืออาชีพเปิดร้าน wedding ถ่ายสตูดิโอ
แสดงว่าป้าตือก็ไม่รู้จริง กูไม่รู้เรื่องทุกเรื่อง
ก็ไม่รู้จริงไงถึงมาถามไง
ผมยังไม่เคยถ่ายรูป
แล้วทำทำไมอ่ะร้านถ่ายรูป wedding
ตอนที่ผมจะเริ่มมาคือมันเป็นช่วงที่แบบมาเลเซียสิงคโปร์เนี่ยฮ่องกงเขาถ่ายรูปเยอะมากเลยเราไม่มีเปิดร้านนี้ไปออกงาน
ค่ะ
wedding fair ที่ศูนย์ประชุมนะนามบัตรที่พิมพ์เสือกพิมพ์เบอร์โทรศัพท์ผิดนะ <laughs> จบงานแม่งมีเด็กคนโทรไปหานายพลนายพลคนหนึ่งนะโทรมาเลยมึงทำให้กูเดือดร้อนเพราะเราไปแจกใบปลิวไปเยอะเลยเฮ้ยป้าตือน่ากลัวมากเลยนะเราไม่รู้เรื่องเราเอาอัลบั้มมาแล้วก็ขายแล้วแม่งคนที่มาจองบอกกูอยากได้ชุดนี้อ่าชี้ผายเลยไอ้ที่ชุดนี้มันเป็นตัวอย่างของร้านที่อยู่ไต้หวันถ้าเกิดป้าตืออ่ะเราก็ไปซื้อมา
อ่า อ่า แล้วทำไงอ่ะ ซื้อมาขายซื้อมาขาย
ไม่ซื้อมาถ่ายรูปป้าตือมันคุยรู้เรื่องไหมวะ ไอ้ถามจริงเนี่ยป้าตือเป็นรู้เรื่องไหมเนี่ย มึงสติมันดีไหมเนี่ยช่างภาพคนแรกมาเชื่อคุณมึงมีหน้าที่ถ่ายให้เหมือนกับอัลบั้มที่กูเอาตัวอย่างมา
เฮียรู้สึกตัวเองเป็นสิบแปดมงกุฎมา
มันแรงไปหน่อยไหมเนี่ยแรงไปหน่อยไหมเนี่ย
ไม่แรงไงเฮียอันนี้
เอาเอาจริงๆต้องกู
เฮียต้องสิบเก้าแล้ว
<laughs> ในงานกู top sales นะครับกูขายเก่งมากกูได้ลูกค้าเยอะที่สุดเลยนะในงาน
ในแฟร์นั้น
เออที่ผมประสบความสำเร็จเพราะผมไปถามไปเรียนรู้ไปอัลบั้มเขามามาตัวอย่างแล้วผมทำได้ดีกว่าทุกๆคน
อ่า
ผ่านไป สองสาม ปีอ่ะคนที่สอนผมชื่อมิสเตอร์ลูกับมิสเตอร์ลีสองคนมาเที่ยวตอนนั้นนะครับมีสองล้านสามล้านไม่ที่ผมมีแปดล้าน
ค่ะ ค่ะ
มึงทำได้ยังไงก็กูก๊อปมึงก๊อปมึงก๊อปมึงกูก๊อปมึงก๊อปมึงก๊อปคือร้านกูมีทุกอย่างที่มึงสอนกูหมดเลย ทีวันข้างบนชั้นสี่หกคือทีชูก้าเป็นร้านสกายบาร์
อ่า อ่า
กรุณาไป search ดูไอ้โรงแรมโรสวูดที่กัมพูชา
อ่า
แล้วผมก็จำแบบนี้มาบอกดีไซเนอร์นะแล้วลูกชายผมก็ไปพัฒนาแบบต่อ
ค่ะ
มันเหมือนโรสวูดแต่เราทำได้ดีกว่าเขาเยอะเรามีต้นไม้อีกต้นหนึ่งตอนนี้ดังไปทั้งโลกเลยอะขายดีกว่าโรสวูดงั้น
สรุปแล้วคือดีกว่าเขาเพราะมีต้นไม้เพิ่มมาอีกต้นหนึ่ง
ใช่แค่นั้นแหละใช่แค่นั้นแหละทั้งหมด
จริงๆแล้วชีวิตจริงเนี่ย เฮียเฮียใส่หมวกก่อนก็ได้
ใส่หมวกนี้
คือมันมีช่วงหนึ่งใช่ว่าที่ฝาละล้านแจกจริงหนูว่าไปคุยจนฝาทุกฝาเนี่ยหนูไม่ได้เลยเฮียแจกญาติหรือเปล่า
มึงไม่ได้ร้านหนึ่ง ไม่แจกยาก ตอนนั้นถ้าเวลาย้อนกลับไปแล้วกูทำโปรโมชั่นใหม่ก็ได้แล้วกูก็ทำแบบเดิมๆแหละแต่มึงช่วยซื้อสิบล้านขวดไม่ได้หนึ่งล้านบาทหนึ่งขวดนะมึงมาถีบกูหรือว่ากูจ่ายมึงไปเลยสองล้านก็ได้
มันจะมีมาอีกมั้ย
ไม่มีแล้วเลิกแล้วโอ้หมดสมัยแล้วตอนนี้แจกไปก็ไม่มีใครซื้อ
หรอ แล้วเฮียก็เป็นคนใจบุญมากเดี๋ยวปีปีหนึ่งนี่เฮียบอกว่าทำบุญเยอะมั้ย
ตอนนั้นพอดีผมรวยพอดีแม่งเมียกูใจดีมากขอร้อยล้านมาให้มาผมก็เอาเงินร้อยล้านไปช่วยน้ำท่วมปีห้าสี่
โอ้ เคยไหมที่บอกว่าไปช่วยเขาแล้วไม่ happy เลยกูมาทำไมกูโดนหลอกอย่างเงี้ย
ใจเร็วไม่ต้องเขียนจดหมายมานะไม่ต้องเขียนจดหมายมานะ เอาง่ายเขียนจดหมายมากูก็ไม่อ่าน มีเยอะๆเลยจดหมายมึงก็ถามเลขาบางทีให้ไปแล้วเราก็ไม่ได้คาดหวังบางคนให้ไปแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่บอกให้แล้วมันจะดีขึ้นนะมีให้ไปแล้วหายไปแล้วก็มาขออีกแล้วอ่ะเอาอีกแล้วไอ้คุณเดิมอีกแล้วอ่ะเอาโอนไปอีกหมื่นหนึ่งซื้อวัตถุดิบแล้วกันผ่านไปอีกสองปีมาอีกทีหนึ่งไฟกำลังจะมาตัดแล้วเนี่ยก็ไม่ฟ้าเออให้มันตัดไปเถอะให้มันตัดไปเถอะมึงตัดไปตัดน้ำมึงจะเผาบ้านเขาเนี่ยของมึงแล้วกูไม่เกี่ยวกูไม่ได้ผิดหวังนะแต่กูไม่ไปกับมึง
วัตถุดิบ เฮียชอบพูดว่าจะรวยต้องเป็นคนบ้าจริงหรือเปล่า
ใช่จริงผมเคยยกตัวอย่างถ้ามึงรวยอยู่แล้วมึงอัจฉริยะอยู่อันนี้ยกเว้นแต่ที่เหลือเป็นคนชาวบ้านบ้านแบบผมเนี่ยเคยแล้วถ้าเราทำงานธรรมดาเราทำแบบไม่บ้าคลั่งที่จะทำงานอ่ะเราไม่มีสิทธิ์รวยหรอกเราก็ทำเหมือนกับคนอื่นเงินเดือนก็ได้เท่านี้ทุกครั้งที่ผมทำอะไรผมจะบ้าแบบสุดๆอ่ะ
ก็ขอถามอีกคำหนึ่ง
อ่าแม่งก็หลอกไปเรื่อยคำทำสุดท้ายอีกแล้ว
ไม่สุดท้ายจริงๆอันนี้สุดท้ายจริงๆแล้วเฮียเคยมีหนี้ป่ะ
โอ้ยปีสี่ศูนย์ผมไปนี่ร้อยล้าน
ร้อยล้านเองอะ
ยี่สิบหกปีก่อนร้อยล้านเรื่องใหญ่นะแต่วันนี้ไม่มีหนี้
ตอนนี้เฮียไม่มีจ้ะ
บริษัทอิชิตันก็ไม่มีหนี้ด้วย
ตอนนี้เฮียไม่มีเงินจ้ะตอนนี้เฮียไม่มีเงินจ้ะ
ด้วย <laughs> วันนี้วันที่เท่าไหร่นะสามสิบใช่ไหมเอ้ยเอ้ยเงินเข้าเงินเดือนเข้าแล้ว
เดี๋ยวเงินเดือนเข้า
ผมรับเงินเดือนเยอะที่สุดของอิชิตันครับเลี้ยงข้าวป้าเตือเดี๋ยวพาไปเลี้ยง
เฮียเริ่มเปิดทางแล้วตอนนี้ใครจะมาขอตังค์เฮียต้องมาขอตอนสิ้นเดือนนะจ๊ะแล้วเจอกันบ๊ายบา
<laughs> ไม่ สวัสดีครับสวัสดีครับไม่ต้องส่งมาครับไม่ต้องส่งมาไม่ต้องมา
ย
ผมไม่รับ
<laughs> สิ้นเดือนจ้ะเธอ
ไม่ไม่ไม่รับไม่รับ
<laughs> สนับสนุนโดยตันซันซูรสใหม่ฮันนี่เลมอนเหมือนอิชิตันขวดเหลืองแต่ซ่ากว่าสมกับเป็นรสซ่าแห่งชาติ